ท่านท่านก็เลยอนุญาตให้ครูเป็นผู้สร้างนะคะเป็นผู้สร้างทีนี้ เสร็จแล้วท่านก็เลยบอกว่าด้วยความที่เจ้าอาวาสน่ะท่านบอกว่า โอ้มันก็ หาหาคนที่เป็นต้นบุญได้แล้วพูดง่ายๆเนาะพี่เนาะหาคนที่เป็นต้นบุญได้แล้วคือเรานะคะแล้วก็คณะของเฮียโอ๊ตเป็นต้นบุญละนะคะแต่ทีนี้ด้วยความที่ครูเข้าใจเลยเพราะครูก็เป็นอย่างท่าน เอ๊แล้วเหล่ามหาเศรษฐีทั้งหลายที่เคยมาขอเราสร้างล่ะเขาจะคิดยังไง ทำไมตอนเราไปขอไม่ให้ ดาราไปขอไม่ให้ใครไปขอไม่ให้เศรษฐีไปขอไม่ให้แล้วนพเก้าเป็นใคร เป็นเส้นใช้เส้นใครใช้เส้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยอันนี้พูดภาษาเราเนาะเป็นภาษาชาวบ้านนะคะใช้เส้นหรือเปล่าอุ้ยสวยมากพี่อู สาธุสาธุสาธุวัดสว่างบันเทิงนะคะโอ้สวยมากวัดสว่างบันเทิง ทีนี้ อ่า เมื่อกี้เราผ่านกองอ่าใช่ใช่ใช่พี่พี่ลุงเราจะอ่านอยู่เมื่อกี้น่ะนะคะอะไรเจ็ดเจ็ดอะค่ะนะคะ ทีนี้ปรากฏว่าทุกคน ครูรู้สึกแบบท่านเลย แล้วท่านน่ะก็ไม่ได้พูดแบบนี้นะคะแต่ท่านสื่อความหมายให้เราฟังแบบนี้ชัดเลยว่านะก็เกรงใจเขาเพราะว่าเขาอ่ะก็มีแต่คนอยากสร้างใครมาขอสร้างท่านก็ไม่อนุญาตใครมาขอสร้างท่านก็ไม่ได้ให้สร้างทั้งดาราทั้งคนดังทั้งคนใหญ่คนโตทั้งมหาเศรษฐีท่านก็ไม่ได้ให้สร้างเพราะว่า อ่านะท่านก็ดูของท่านอะไรแบบนี้ว่าท่านอ่ะอ่า นะเราเชื่อเรื่องอะไรล่ะเขาอนุญาตไหมคนนี้อะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอจะให้สร้างแน่นอนที่สุดคำถามจะตามมาทันทีว่าแล้วนพเก้าเป็นใคร เอ่อทำไมถึงให้สร้าง ทุกคนเข้าใจใช่ไหม ครูยังเข้าใจเลยอ่ะ แล้ว ถึงแม้เราจะบุญแค่ไหนเราก็อยากให้เขาสร้างอ่ะทุกคนเข้าใจเนาะมาร่วมกับเราสิมาร่วมสร้างด้วยกันมาสร้างองค์ท่านด้วยกันทุกคนขนหัวลุกเนี่ยขนตัวลุกทั้งตัวเลย ทีนี้ปรากฏว่าท่านบอกว่าโยมโยมอนุญาตโยมโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่าครูอ้อยบอกเข้าใจค่ะ โยมโอเคไหมอุ้ย ทุกคนครูน้ำตาไหลอันนี้ก็พูดเรื่องจริงน้ำตามันเอ่อขึ้นมามัน โอ้โหใจมันโล่งจิตมันเปิดเหมือนท่านรู้ได้ยังไงท่านรู้ใจเราได้ยังไงว่าเราติดเรื่องนี้ แล้วแบบทุกคนเชื่อไหมว่าอุ้ย ท่านดูบารมีอ้อเหรอคะท่านดูบารมีเราว่าผ่านไหมอุ้ยสาธุค่ะทีนี้พอท่านพูดมาล่ะเราอุ้ยเราโล่งอ่ะบอกหลวงพ่อหนูคิดแบบนี้เลยหนูอยากให้เป็นเหมือนสามัคคีหนูอยากให้ใครที่อยากมาเป็นเจ้าภาพอ่ะมาร่วมร่วมร่วมกันเลยเพราะว่าเออเหมือนเหมือนกับท่านจะมองแบบว่าเออโยมติดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นสามัคคีแล้วแบบว่าอาจจะไม่ได้ชื่อเราคนเดียวอะไรแบบเนี้ยโอ้ยแบบทุกคนเนี่ยขนหัวลุก ครูอ่ะไม่มีทุกคนจิตครูอ่ะไม่เคยมีเลยว่าสร้างอะไรต้องมีชื่อฉันแปะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีจริงๆเอ่อแบบแบบมันเหมือนทำบุญให้แค่จิตรู้ก็พออย่างเงี้ยค่ะนะทีนี้แจ้งในจิตท่านสาธุนะคะทีนี้ปรากฏว่าทุกคน ข้างในเรามันร้องมันมันเหมือนคนขนลุกแล้วร้องร้องอ่ะแบบว่าทำไมเราปิติแบบนี้นะทำไมความปรารถนาของเราถึงเป็นจริง มันไม่ใช่เรื่องเงินเลยทุกคนให้ครูออกครูยังพูดกับบอสกับพี่ลุงกับใครหลายๆคนเลยบอกว่าเงินให้ครูออกคนเดียวได้เลยไม่มีปัญหาเลย ขอให้คนมาร่วมขอให้คนที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมอ่ะมาร่วมเลยอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นหมายความว่าเราอ่ะไม่ได้ติดขัดแค่เราอยากให้คนที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมได้ร่วมนี่คือความรู้สึกของเราจากหัวใจเราเลยจริงๆทีนี้พอเรารู้เรื่องนี้ทุกคน เราก็ปิติสาธุสาธุสาธุเราก็รีบมาคุยกับเฮียโอ๊ตแล้วเฮียโอ๊ตก็ได้มาสนทนากับท่านเราก็มีใจเดียวกันเพราะเฮียโอ๊ตบอกว่าพี่พรทำไมเราเป็นเหมือนกันเลยเพราะว่าตั้งแต่โอ๊ตน่ะมามาคุยกันในในกลุ่มอะว่าจะสร้างร่วมกับแบรนด์นพเก้า กลายเป็นว่ามหาเศรษฐีคนดังมาขอสร้างกับเฮียโอ๊ตด้วยเฮียโอ๊ตก็อึกอักอึกอักเฮียโอ๊ตก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงว่า ร่วมได้นะแต่ว่าไม่ได้จัดใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยแต่เฮียโอ๊ตก็บึกอักอึกอักไม่กล้าเขาร่วมเยอะเพราะว่ามันเหมือนไม่ได้เป็นอ่าของเฮียโอ๊ตก็รู้สึกอะว่ามันไม่ได้เป็นของโอ๊ตโดยตรงไงคือแบบว่าคนที่อ่าเหมือนเหมือนรับที่จะมาทำภารกิจนี้ก็คือครูพี่พรแล้วถ้าโอ๊ตน่ะจะไปแบบว่ามาใครจะมาเป็นเจ้าภาพร่วมอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบอะไรอย่างเงี้ยเฮียโอ๊ตเขาก็ไม่สบายใจ แต่พอมาได้ยินแบบนี้โอ้โหทุกคนนี่แหละพลังงานบุญถ้าปู่ต้องการให้ลูกหลานได้มาร่วมจะเป็นแบบนี้